สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในดับบนนะครับงวดที่แล้วนี่ดับสิบนี่พลาดไปเลยนะครับ ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นสามเจ็ด อ่ะนะครับซึ่ง หลุดมาสองสูตรนะครับก็พลาดไปเนาะดับหน่วยนะครับก็ยังเดินดีเข้าเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าสูตรนี้จะหลุดเนาะเออเพราะว่ามันไปตรงกับในเลขเด่นนะครับในหลักหน่วยนะครับก็นี่นะครับสูตรนะครับดับมันอาจจะไม่ดับนะครับหรือนะครับสูตรไม่ดับนะครับมันอาจจะดับอ่ะอะไรนี่ผมพูดผมก็งง <laughs> เออนั่นนะครับเนาะก็มาดูนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับว่าจะได้เลขดับตัวดับตัวไหนนะครับสำหรับในดับบนนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะ อ่ะนะครับเราก็มาดูในสูตรแรกกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เราจะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นศูนย์ตามมาด้วยในหลัก นะครับสิบบนเนาะก็จะเป็นสามคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด ศูนย์คูณเจ็ดนะครับก็จะได้ศูนย์นะครับ สาม เจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดถ้ามีสองหลักเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือหนึ่ง บวกกันได้หนึ่งนะครับดับตัวแรกในสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองนะครับเราจะนำในหลัก สิบล่างนะครับก็จะเป็นเก้าต่อไปก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับก็คือห้า เราจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าทั้งสองตัว เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์ นะครับแล้วก็หลักพันนะครับก็คือห้า ศูนย์กับห้านะครับคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็สาม ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับห้า สามเป็นสิบห้า ศูนย์บวกกับห้าก็จะได้ห้านะครับ ต่อมาในสูตรที่สี่นะครับ นำในหลักร้อยนะครับจะเป็นศูนย์ตามมาด้วยในหลักสิบบนนะครับก็คือสาม แล้วก็หน่วยบนนะครับจะเป็นเจ็ด เราจะคูณนะครับด้วยเลขคงที่สองนะครับสามแล้วก็จะเป็นสาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับสาม สามเป็นเก้า เจ็ด สามนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ จะบวกกันก็จะได้ศูนย์นะครับต่อมาในสูตรที่สี่นะครับนำในหลักร้อยนะครับจะเป็นศูนย์ตามด้วยในหลักสิบบนนะครับก็คือสาม จะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็สาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับ สาม สามเป็นเก้าบวกกันได้เก้านะครับต่อมาในสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้านะครับเราจะนำในหลักสิบบนนะครับก็คือสาม ตามมาด้วยในหลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเจ็ด ก็จะบวกแล้วก็คูณด้วยเลขคงที่แปดแล้วก็เก้านะครับ สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนะครับเจ็ดคูณเก้านะครับเป็นหกสิบสาม บวกกันได้สี่ ต่อมาในสูตรที่หกนะครับ สูตรที่หกนะครับเราจะนำในหลักสิบบนนะครับก็จะเป็นสาม แล้วก็หลัก ร้อยนะครับจะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยนะครับก็จะเป็นในหลัก สิบบนนะครับก็จะเป็นสามนะครับ เราจะบวกแล้วก็คูณ นะครับด้วยเลขคงที่แปด สาม สามนะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ สาม สามเป็นเก้า จะบวกกันนะครับก็จะได้สิบได้ศูนย์ สูตรสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ต้องเป็นห้าเฮ้อนะครับ หก เจ็ดอ่าสูตรที่แปดนะครับเออไล่ผิดยังสามยังจะมาสามอีกนะครับเออหรือว่าสูตรสองสูตรนี้นะครับจะหลุดนะครับ <laughs> อาจจะจับมาห้าศูนย์ก็เป็นได้นะครับสูตรที่แปดนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยในหลักหน่วยล่างนะครับก็คือห้า จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับแล้วก็ สาม นะครับ ก็ได้ศูนย์นะครับห้า สามเป็นสิบห้า ก็จับบวกกันก็ได้ห้านะครับ ต่อมาในดับหน่วยนะครับดับหน่วยเราจะนำนะครับในสูตรแรก สูตรแรกเราจะนำในหลักพันนะครับก็จะเป็นห้าแล้วก็หลักร้อยก็คือศูนย์คูณด้วยเลขคงที่สอง แล้วก็เก้า ห้า สองเป็นสิบ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์บวกกันได้ศูนย์ สูตรที่สองนะครับนำในหลัก สิบล่างนะครับก็จะเป็นเก้าแล้วก็หน่วยล่างนะครับก็คือห้าคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็สอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ห้า สองเป็นสิบ จับบวกกันนะครับก็จะได้หนึ่ง นะครับสองแล้วก็สาม ต่อมาในสูตรที่สาม นำในหลักนะครับหน่วยบนนะครับแล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับ จะคูณด้วยเลขคงที่แปดแล้วก็สอง เจ็ด แปดนะครับเป็นห้าสิบหก ห้า สองเป็นสิบ บวกกันได้ หก นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นใน สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับก็จะเป็นในหลัก สิบล่างนะครับ จะเป็นเก้า จะคูณด้วยเลขคงที่สาม แล้วก็เจ็ด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ เก้าคูณเจ็ดนะครับเป็นหกสิบสาม บวกกันได้ศูนย์ ต่อมาในสูตรที่ห้านะครับก็นำในหลักร้อยนะครับจะเป็นศูนย์ ตามด้วยในหลักสิบล่างนะครับก็จะเป็นเก้า จะคูณด้วยเลขคงที่สามแล้วก็เก้า ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด บวกกันได้หนึ่ง อ่ะโอเคนะครับสรุปก็คือ นะครับ ดับสิบดับหน่วยดับสิบ ก็จะมีหนึ่ง หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้านะครับ อืมนะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วหลุดไปในที่ในสูตร ที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสูตรที่สี่ กับสูตรที่หก หลุดสูตรนี้นะครับกับสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับ ส่วนหน่วยก็ จะมีศูนย์ นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็หก ศูนย์แล้วก็หนึ่งอ่านะครับก็ลองมาดูนะครับว่าบันดับมันจะชนกันกับในเด่นหน่วยบนไหมนะครับที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับเข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับนี่เลยครับสำหรับในเลขดับนะครับในงวดของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่ครับเลขดับนะครับอาจจะไม่ดับก็ได้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ลองลองนำไปพิจารณานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเลขดับก็ขอให้ดับก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับคนละไลค์นะครับขอคนละไลค์นะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ